นี้เป็นลูกนกซีบราลงรังนะครับ ตอนนี้เหลือตัวเดียว เขาก็ยังให้พ่อแม่ป้อนอาหารอยู่นะครับ ยังกินเองไม่เป็น ตัวสีขาวคือตัวเมียนะครับ ตัวแม่ ส่วนตัวผู้จะเป็น ตัวสีดำ ปากเขาจะสดนะครับ ก็มีแก้มดำ โอเคครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ทางช่องเลยนะครับ นกยักษ์ฟาร์ม ก็ วันนี้ก็ พอแค่นั้นนะครับ สวัสดีครับ